อ่ะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เออเก่งมาก ไปเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่เหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วเหรอ นี่ตอนนี้เราพายเรือคายักมาที่หน้าผาหินสีชมพูไหนชี้ดูซิหินสีชมพูอยู่ไหน โอเค ตรงไหนมีถ้ำครับ
นี่
โอเคอ่ะถือไม้ถือนี่ให้หน่อยถือไม่อ่ะวางไม้พายไว้ถือสองมือถือสองมือวางไม้พายไว้เลยโอเคเอาจูนมาเอาเราจะไปสำรวจถ้ำกัน
แต่ว่ามันสูงเกินถ้ำอ่ะ
ไม่สูงเกินถ้ำหรอก
เข้าได้เหรอ
เข้าได้
อาจจะขูดหรือเปล่า
เข้าไปนิดเดียวแล้วเดี๋ยวก็ออกเลย โอ้โห
มันมืดนะ
จะได้ถ่ายวิดีโอไปให้แม่ดูไง
ไอ้ถ้ำที่นี่มันมืดจังเพราะอะไร ไอ้ถ้ำที่นี่ไม่มีไฟเพราะว่าอะไร เพราะอะไรครับป๊าป๊า เพราะอะไร
เพราะว่าเขาเป็นถ้ำที่เขาไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาไงลูกมันเป็นถ้ำธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละไม่มีไฟหรอก เอาใช้ชูสูงๆหน่อยไม่ต้องกลัว โอ้โห
มืดมากเลย ว้าว จะออกยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ออกแล้วเข้ามาดูเฉยๆ
ทำไมมันมีเสียงอ่ะ
มันก็มีเสียงน้ำทะเลกัดเซาะไงลูก ว้าวนี่คือถ้ำที่เข้ามานะครับในนี่อยู่ที่เกาะอะไรกัน นี่เราอยู่เกาะอะไร
ปลา เยอะเลย
อะไรนะ
ปลา
มันมีปลาด้วยเหรอ
มีเยอะเลย
จริงอ่ะ
เมื่อกี้ได้เห็น
โอ้จริงด้วยโอ้น้ำใสและปลาเยอะเลย อ้าวเราออกกันแล้ว ว้าวสวยไหม ถ้ำหน้าผาสีชมพูเกาะอะไร
เกาะหนู
เกาะหนูโอเคเรากลับกันเถอะคลื่นแรงด้วย
พูดแรงจัง
ว้าว
เออเออเออ
<laughs> ส่งมาให้พ่อ